มีการหลบด้วย เอ๊ะพูดไป นี่การโอ้ โอ้ อย่างแรกอะ ไม่ โคตรเท่อะครับ โอเคเดี๋ยว พี่จะมาลองเล่นดูนะตัวผู้หญิงอ่ะ ก็พี่ซื้อแบบ450นะสิทธิ์ขั้นสูงอ่ะ ก็พี่ยังทำไม่เสร็จทีนะก็เดี๋ยวพี่จะมาเล่นตัวนี้นะตัวอาซูร่านะ ก็สิทธิ์ขั้นสูงก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวพี่เลื่อนดูให้ดูเลย นี่มีกระเป๋าด้วย สวยแล้วนะ มีท่าทางด้วยนี่ปัดฝุ่น อย่างจ้าบเลยครับ นี่มีสเก็ตบอร์ดด้วย สีก็สวยนะ มีกล่องศพด้วยนะ โคตรจ้าบอ่ะนี่ ชุดผู้ชายนะ ชื่อชุดนี้ก็ ทาเคมิคาซึจินะเรียกยากจังเลย ก็นะแต่พี่ชอบอยู่อย่างหนึ่งนะทรงผมมันนะ กับหน้ากากมา โคตรเท่เลย นี่ดู สีก็สวยนะ ชุดไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ว่าก็สวยอยู่อะก็เดี๋ยวพี่จะไปเล่นให้ดูนะว่ามันจะ เก่งแค่ไหน เป็นคลิปแรกนะที่พี่เล่นตัวผู้หญิงอ่ะ พี่ไม่ค่อยเล่นนะตัวผู้หญิงอ่ะส่วนมากเล่นตัวผู้ชายนะโอเคเดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไป ดูกันเลยนะครับก็ อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เอาละครับเราก็อยู่ในโหมด 44 แรงนะ ก็พี่ คลิปแรกนะที่พี่เอาตัวละครผู้หญิงมาเล่นอ่ะ ส่วนมากพี่เล่นตัวผู้ชายนะ เอ้าทำไมมี3คนอ่ะ โอ้ไม่ไหวละที่ทำไมด้านนู้น ไอ้นี้ทุกคนเห็นว่าแรงโกใช่ไหม มันไม่ใช่นะมันเป็นแรงแดงนะหน้าจอมันบั๊กนะ เฮ้ยไม่ นะทุกคนไม่นะ เฮ้ย คน เฮ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่นะ เฮ้ยมันจะออกหมดเลยเหรอ เฮ้ย ไม่มา ไม่ใช่ละ เฮ้ย เอาละวะ3-2 3-4ก็เอาวะ เฮ้ย โอ้ อุตส่าห์ยิงอ่ะดูเพื่อนดิเฮ้ยไม่ไหวเลยนะเพื่อน ต่อหน้าเลยนะ3-2ก็ไม่เป็นไรนะมีพี่ตั้งคนอ่ะ เฮ้ย ดู damage สิโอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ไหวเลยนะใครทำได้เหมือนพี่มั้ง ตาแรกก็ฮ่าฮ่าแล้ว อย่างสวยเลยว่ะชุดนี้เฮ้ยให้หัวใจทำไมนะพี่เป็นผู้ชายนะ เห็นละเห็นละ ออกขวาสองอ่ะ พี่เห็นละ แน่ มันอยู่ไหนไอ้ตัวนี้ เห็นละเห็นละ ไป ทุกคนเห็นไหมเต็มหัวทุกเม็ดอ่ะ นี่มีคนกดไลค์ด้วย ทุกคนดูเอาชุดนี้โหดแค่ไหนครับ ทุกคนต้องซื้อละ พี่ก็ซื้อ450เองนะก็ได้แล้วชุดนี้ ก็ ช่วงนี้พี่ใครอยากได้กระทะได้ อะไรนะก็เติมได้นะ 1,000 เพชร พี่สายประหยัดนะ พี่ไม่โลภมากนะ กระทะมันไม่ช่วยอะไรอ่ะ พี่ก็ยิงได้บ่อยอ่ะคนถือกระทะทองอ่ะ ถือไว้อันนั้นแหละมันเป็นที่ฝีมือนะ เห็นละเห็นละเห็นละ อย่ารัดผมนะอย่ารัดผมนะ พี่ไม่ไหวนะ พี่เจ็บนะพี่เจ็บนะ โอ้ต่อหน้าเลยเหรอโอ้ไม่ใช่ละ โอ้ดูดิโอ้เพื่อนผมอ่ะ ไม่ไหวเลยนะ นี่ลงแรงหรือว่าเล่นกับบอทวะ ดูดิโห บอทใช่ครับอุ๊ไม่ใช่บอทนะเล่งแดงหมดเลยนะ ทุกคนคงตาฝาดไปนะมันเป็นที่เครื่องของพี่เองนะมันบั๊กอ่ะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นไปเลยนะ ไม่ไหวละ โอ้เล่นข้างบนว่ะพวกนี้ไม่ไหวเลย เดี๋ยวให้เพื่อนพี่ตายก่อนนะ พี่ละ พี่เห็นละ พี่จะไม่ชุบนะ พวกนี้มันขี้ล้างพี่อะ <laughs> พี่ปิดไมค์อยู่นะ พี่ไม่ชุบนะเดี๋ยวมันจะรับพี่อะ เฮ้ย อ๋อพี่ทำได้ปกติอ่ะ ทำไมเหรอ เดี๋ยวทุกคนนะหาว่าผมฟุกนะ พี่ก็ทำได้ปกติอ่ะ แค่ยิงหัวนิดเดียวก็ เฮ้ย33 ดาวเองเหรอ เมื่อกี้100 ดาวพี่ตกมา77 ดาวนะ เมื่อกี้พี่รีแรงเองนะ นี่พี่อยากบวกอีกนะ เมื่อกี้พี่รีแรงนะเมื่อกี้พี่100 ดาวนะทุกคน นี่พี่รีแรงมาถึง33 ดาวนะ โอเคครับก็สำหรับชุดนี้ก็ โหดอยู่นะก็ผมชอบที่ผมมันนะสีสวยอ่ะหน้ากากมันด้วย ก็ชุดมันก็เท่ดีนะก็ทุกคนไปซื้อได้นะก็ผมแนะนำให้450 บาทนะ กระตุงกระทะอะไรก็ ทุกคนก็ถ้ารวยก็ซื้อได้นะ ส่วนพี่ก็ซื้อ450นะ พี่ก็รวยอ่ะแต่ว่าพี่ก็ ใช้เงินให้เป็นอ่ะก็450ก็เล่นได้อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะมารีวิวตัวชุดผู้ชายนะ ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ ก็ก่อนที่จะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์พี่ด้วยนะก็เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะ ใครเป็น FC พี่ก็ ติดตามได้นะ ก็คอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปเลยนะทุย นะ ก็แค่นี้ไปแล้วครับทุกคน